จังหวัดกำแพงเพชรมีพื้นที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การปลูกกล้วยไข่ ทำให้กล้วยไข่มีลักษณะเฉพาะและเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดกำแพงเพชร แต่ปัจจุบันกล้วยไข่กำแพงเพชรมีพื้นที่ปลูกลดลง เนื่องจากเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไข่ประสบปัญหาด้านลมพายุ ปัญหาภัยแล้ง ทำให้เกษตรกรหันไปปลูกพืชเศรษฐกิจชนิดอื่นแทน ทางอำเภอบึงสามัคคี สำนักงานเกษตรอำเภอบึงสามัคคี หน่วยงานราชการ เกษตรกรในพื้นที่ได้รับทราบปัญหาดังกล่าว และมีเจตนาร่วมกันในการขับเคลื่อนการอนุรักษ์การปลูกกล้วยไข่กำแพงเพชร อำเภอบึงสามัคคี โดยท่านสุรพล ระรอก นายอำเภอ นางนิตยาเจนจบ เกษตรอำเภอ เจ้าหน้าที่ ร่วมกับส่วนราชการ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก.เครือข่ายและแปลงใหญ่ คณะกรรมการอาสาสมัครเกษตรอำเภอ ได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรหันมาปลูกกล้วยไข่กำแพงเพชร รณรงค์ให้เกิดความรัก ความหวงแหนกล้วยไข่กำแพงเพชร เพื่อรักษาสายพันธุ์กล้วยไข่กำแพงเพชรพื้นเมือง ทั้งนี้ได้ดำเนินการปลูกกล้วยไข่กำแพงเพชรในพื้นที่อำเภอบึงสามัคคี สำนักงานเกษตรอำเภอ ส่วนราชการและบ้านพักราชการ เพื่อประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรได้ตระหนักถึงความสำคัญ และส่งเสริมให้เกษตรกรมีการเพิ่มพื้นที่ปลูกกล้วยไข่กำแพงเพชรในพื้นที่ทั่วไป และปลูกเชิงสัญลักษณ์ เพื่อให้กล้วยไข่กำแพงเพชร GI อยู่คู่กับจังหวัดกำแพงเพชร ดังคำขวัญจังหวัดกำแพงเพชร กรุพระเครื่อง เมืองคนแกร่ง พระแสงล้ำค่า ศิลาแลงใหญ่ กล้วยไข่หวาน น้ำมันลานกระบือ เลื่องลือมรดกโลก หากเกษตรกรหรือบุคคลทั่วไปที่สนใจการปลูกกล้วยไข่กำแพงเพชร สามารถติดต่อขอคำแนะนำได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ผู้นำต้องทำก่อน ปลูกกล้วยไข่ GI กำแพงเพชรที่บ้านพักในอำเภอ
บึงสามัคคี